Slow life นี้ที่ไหนนะ
ที่หนองทะเล
แต่ตอนนี้เราพายเรืออยู่คลองรู กราบสวัสดีครับพบกับผมโกเต๋าคันที่บอยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชุมชนกันอีกแล้วนะครับซึ่งชุมชนที่เรามากันในวันนี้ชื่อว่าชุมชนบ้านหนองทะเล ที่ชุมชนบ้านหนองทะเลเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับการมา slow life มาพักผ่อนมาชิลๆตามที่เขาว่ากันมานะฮะว่าบรรยากาศดีมากธรรมชาติอุดมสมบูรณ์สุดๆเลยก็เดี๋ยวเราก็ไปลองดูแล้วกันนะครับว่าจริงอย่างที่เขาว่าไหมนะครับ ถึงแล้ว
ถึงไหนถึงไหน
ถึงร้านข้าวนะครับยังไม่ถึงชุมชนเลยนะครับพอดีตอนนี้เที่ยงแล้วเราก็เลยแวะหาข้าวกินกันก่อนนะครับและตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไรวะ ชื่อร้านว่า
Into the Forest
The Forest นะครับก็ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่มีเครื่องดื่มมีอาหารมีเค้กมีขนมอะไรให้เราทานด้วยบรรยากาศค่อนข้างดีเลยเหมือนกับ เป็นสวนที่อยู่ในป่าอีกทีหนึ่งนะฮะ และวันนี้เนี่ยไม่ได้มากันแค่โกเต๋าและน้องมุกนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนผมแล้วก็เป็นอาจารย์ของผมด้วยนะครับคืออาจารย์นัททำแทนไปเร็วไปเลย
นี่ครับ
อาจารย์นัทก็พาคุณแม่มาด้วยนะครับเพราะบอกแล้ว trip นี้เป็น trip slow life มาเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะคุณแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูก
<laughs> โอเคครับคุณแม่เขินๆนะครับเอาแค่นี้แล้วกันเนาะ โอเคครับถึงเวลาสำคัญของพวกเราแล้วก็คือกินนะครับเพราะฉะนั้นเราขอตัวกินกันก่อนนะจ๊ะ
1 hour later.
ถึงแล้วเราคลองหลูดนะครับก็เดี๋ยวลงไปเจอพี่ที่เรานัดกันไว้ก่อนนะครับชื่อพี่ขวัญตา เดี๋ยวไปคุยกับแกสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปลงเรือกันกิจกรรมแรกพายเรือเลย สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
มาครับ ก็หลังจากที่เราพูดคุยกับพี่ขวัญตากันเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวกิจกรรมแรกที่เราทำกันวันนี้เลยก็คือพายเรือคายักนะครับเดี๋ยวรอทีมงานแป๊บหนึ่งเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรแล้วเดี๋ยวจะลงเรือพายจากนี่กันไปเลย
ไปพายตรงกลางโน่นพายไปตรงกลางโน่นตรงกลางไม่ใช่พายตรงนี้ จนต่อ
ข้างหน้าพายบ้างไม่สั่งอย่างเดียว
นี่
โอ้ยตามไม่ทันแล้วนุ่น
ถือกล้องแล้วเอามือไหนถ่ายพาย นี่คือติดต่ออีกแล้วพอถือกล้องปุ๊บก็ติดต่อปั๊บเลย
โดน ได้แล้วครับ ลงแล้วลงแล้ว
A few moments later.
เอาจริงๆพายคายักแบบนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับก็คือพายไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรีบอะไรรีบไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปช่วยเขาหลุดจากตอก่อนนะฮะ <laughs> ผัดกันครับผัดกัน ไปไปไปค่ะ อ้าวออกแล้ว ออกแล้ว ได้แล้วนะครับแล้วก็ลำนี้ไปติดแทน
เราอย่าไปติดแทนแต่เราอย่าไปติดแทน
<laughs> สลับกัน
ออกมา
เอาหลุดแล้วนะฮะก็ โอ้ยชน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 อึ๊บ
เห็นสาวๆไม่ได้เลย
อ๋อ
เห็นสาวๆสวยๆไม่ได้นะคะก็ต้องเข้าครัวนะคะ
นินทาอะไรนินทาอะไร
เข้าสู่
เข้าสู่ อุโมงค์ต้นไม้เฮ้ยแต่น้ำเย็นมากเลยนะ
เนี่ยเริ่มแบบโอ้
<laughs> น้ำเย็นน้ำเย็น
ย <laughs>
ก็น้ำใสมากเลยนะครับที่นี่แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆเย็นสบายคือน้ำเนี่ยยิ่งพายเข้ามาในคลองเนี่ยน้ำยิ่งเย็นนะครับน่าเล่นมากเลยเนี่ย เอาลูบหัวลูบหน้าเย็นสบายมากเลย นะครับแล้วก็เราก็พายมาถึงจุดข้างในสุดนะครับตรงนี้เขาบอกว่าเป็นตาน้ำผุดขึ้นมา นี่เป็นน้ำวนขึ้นมาอยู่อาจจะเห็นไม่ชัดในกล้องนะครับแต่รู้เลยเหมือนกับว่า คือเวลาเราต้มน้ำร้อนนะครับน้ำจะเดือดขึ้นมาแต่อันนี้เป็นน้ำเย็นธรรมชาติเลย นะครับแล้วก็ พอเราตบมือเนี่ยมันจะมีฟองอากาศบุ้งบุ้งบุ้งขึ้นมานะครับยังไงเห็นไหมฟองอากาศลอยขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ตบมือดูอากาศอยู่นะ <laughs> เราก็อาศัยพี่เข้าไปแล้วกัน โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตรงนู้นดีกว่านะฮะเพราะตรงนี้น้ำมันขุ่นหน่อย มีพี่เขาดำน้ำลงไปดูใต้น้ำกันนะครับแล้ว ก็เลยเราอยากขยับไปดีกว่า ให้มันไปใส่ตรงโน้น บอกเลยนะครับว่าน้ำใสมาก มีปลาด้วยนะ มุกเราจะลงน้ำแล้วนะคะ โอเคครับก็พายออกมาข้างนอกบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตก ฟ้าสวยๆเลยสีออกทองๆนะครับวันนี้ช่วงเย็นเมฆเยอะไปหน่อยก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์สักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่มาช่วงพระอาทิตย์ตกดีๆเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรารีบไปเช็คอินที่พักแล้วก็ไปหาอะไรกินกัน โอเคครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะตามพี่ขวัญตาไปที่พักนะครับซึ่งอาจารย์นัทแล้วก็คุณแม่เนี่ยนั่งรถสามล้อไปนะฮะ อาจารย์นัทแกล้งคุณแม่อีกแล้วคุณแม่กลัวแต่ก็ยังพาแกไปนะครับ ก็สนุกดีนะครับพาผู้ใหญ่พาคุณพ่อคุณแม่มาพายเรือเล่นที่เนี่ยไปเรื่อยๆชิลๆนะครับ ดีกว่าให้ท่านอยู่บ้านเนาะบางทีท่านเหงาพามานั่งเล่นแถวเนี้ย หรือมานั่งชมบรรยากาศสวยๆก็ได้นะครับก็เนี่ยดูข้างหน้าเห็นไหมครับอาจารย์ของผมเองก็ยังพาคุณแม่มานั่งเล่นเลยนะ ถึงแล้วนะครับที่พักของเรา Red Mountain Resort นะครับนี่ครับห้องพักของเราวันนี้ โอ้แล้วก็วิวภูเขาด้วยนะอาจารย์ นี่ก็คือห้องพักของเรานะครับเปิดเข้าไป นี่ ตกแต่งสวยงามนะครับอย่างกับโรงแรมในเมืองเลย มีแอร์มีทีวีมีตู้เย็นมีน้ำให้ตู้เย็นฟับ ก็เดี๋ยวค่อยไปซื้อของมาแช่กันนะครับ มีนี่ให้ด้วยแอลกอฮอล์ฉีดสเปรย์นะฮะ แล้วก็มีคู่มือใช้งานอินเทอร์เน็ต Wi-Fi หรือมีอะไรก็ติดต่อได้ห้องกว้างนะค่อนข้างกว้างเลยแหละ กว้างมากแล้วก็ ห้องน้ำนี่ นะครับ ห้องน้ำก็ดูดีนะ แล้วก็ด้านหลังได้เปิดประตูไป ด้านหลังนี่จะเป็นที่ที่ติดกับที่อีกส่วนหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขอตัวเก็บของจัดของอะไรนั่งให้หายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปหาข้าวเย็นกินกันนะครับ
A few moments later.
และตอนนี้ เราอยู่ที่สำคัญที่สุดท้ายของเราในวันนี้เลยก็คือร้านอาหาร Mountain View กระบี่นะครับที่ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่บรรยากาศดีอาหารอร่อยนะครับและอีกอย่างคือจากที่พักเราเนี่ยขับรถออกมาประมาณ15 นาทีเอง โอเคครับก็เรียบร้อยคือเกลี้ยงสะอาดมีเอากลับบ้านด้วยเพราะว่าทานกันไม่หมดเพราะเราคิดว่าจานไม่ใหญ่มากแต่มาโคตรใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดีน้องพนักงานก็บริการดีนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่พักที่ Red Mountain แล้วก็ไปพักผ่อนกันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อพรุ่งนี้เช้าจะมีอะไรให้ดูให้ชมเดี๋ยวไปติดตามกันเลยนะจ๊ะ ไปแล้ว